รีวิวโรงแรม Andaz Macau ที่เพิ่งเปิดได้แค่ปีกว่า Andaz เนี่ยไม่ว่าจะสาขาไหนในโลกโรงแรมคือกลิ่นหอมมาก ซึ่งที่เนี่ยตั้งอยู่ในเวิ้งเดียวกับ Galaxy Macau ตอนเช็คอินก็มีถั่วให้กินกรุบกริบแล้วก็น้ำ infuse เพิ่มความสดชื่น วิวคือทองมากนึกว่าเจดีย์และแน่นอนโซนที่ชอบที่สุดก็คือโซนบาร์เป็นมุมบาร์ที่แบบ cozy ดีอะวิวรวยๆร้ายๆได้เวลาขึ้นห้องห้องเริ่มต้นอะไซส์ก็กลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปแต่เตียงคือนอนสบายมากช่วงทัวร์ของฟรีในห้องรองเท้าแตะเนี่ยเขาให้กลับบ้านได้เลยห้องน้ำหินอ่อนสวยงามพร้อม amenity ครบทุกอย่างมีอ่างให้แช่คลายเครียดเมื่อเล่นจนหมดตัวม่านใสทึบภายในคลิกเดียว มีลำโพงให้ต่อบลูทูธแล้วก็มี wireless charger ให้ด้วย ถ้าลืมสายชาร์จเขาก็มีสำรองให้ด้วยนะ โรงแรมใหม่ม่านเปิดปิดก็ต้องไฟฟ้าเท่านั้นจุดนี้ มาต่อกันที่มุมฟรีอีกมุมของห้อง คือนอกจากชากาแฟแล้วเนี่ยเขาก็มีมาม่าขนมคุกกี้ให้ด้วย มาทั้งกล่องแบบนี้กินกับเอสเปรสโซ่คือดี แล้วทุกสิ่งในตู้เย็นคือฟรีหมด จะนมน้ำส้มน้ำเก๊กฮวยใดๆคือฟาดเรียบ แต่มีแค่กระป๋องเดียวจะไปพอได้ไง แต่ไม่เป็นไรเขาคิดมาแล้วเพราะทุกวันเนี่ยจะมี happy hour แอลทุกแขนงฟรีไม่อั้น ก็ถือว่าเป็น pre-drink ก่อนออกไปแรดที่อื่น มี live music ด้วยไม่อยากจะเชื่อสองคนก็สนุกได้ ในส่วนของ gym equipment คือน่าเล่นมาก เอาจริงป่ะทุกทริปจะต้องเตรียมชุดออกกำลังกายไปด้วย แต่ตื่นมาแฮงทุกทริปได้เล่นกี่โมงเอ่ย ยืดหลังก็พอ เฮ้ยแล้ว indoor pool เขาเป็นสระน้ำอุ่นด้วยนะ มาเล่นหน้าหนาวคืออย่างชิล นี่ตั้งแต่เช็คอินยันเช็คเอาท์แทบไม่ได้ใช้เงินอะขนาดจะไป airport ก็ยังมีfree bus ไปส่งอีก และท้ายสุดแขก Andaz สามารถไปเล่นน้ำบน Galaxy Macau ได้ฟรีอีกด้วย